สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็อยู่ที่ ลานอ้อยนะครับ มาดูจารโอ๋ขับเจ้าพายุยกอ้อย โอ้ วันนี้รถพ่วงเข้ากี่คัน 1 2 3 4 5 6 7โอ้7คันเลย เข้า7คันเลยวันนี้ โอ้ ต้มปลา
ใส่หลายแซ่บหลายก็ว่าแต่ผม
ใส่ชูรสนะ ต้มแบบไหนนี่
ต้มเขาไปเอาหมดแดงอยู่
โอ้ ปลานิ่นนี่เนาะ
มีแต่ปลานิ่นกับปลาตะเพียน
โอ้ มองหากับเขาก็ง่ายว่ะอยู่ตรงนี้เองนี่สระนี่ ลึกบ่นี่สระนี่
สามหัวลงไปคู่
อู้
นี่เพิ่งขึ้นดินจากในหัวหน้าทาง
คุณมาถมนี่นะ
ครับ สามตอนลงไปคู่เนี่ย
ที่โรงงานเลยบ่
ที่โรงงาน
อ๋อ
เดี๋ยวน่ะมันเดี๋ยวคนในประกาศไปเอ็นไก่มันลึก
เขาว่าหามเนาะ
บ่หามเดี๋ยวเขาหยาเนี่ยมันลึกหลายกับไร
โอ้
หลายปีตัวใหญ่อยู่อีกหลายปี
สาอันต่อกัน ลงไปสามตันลงไปโค่นเนาะ
เออ
เพิ่งกินมามันหน่อยเหมือนหัวหน้าทางมัน
สบายเลยมีมองหาปลากินสบายเลยว่ะ
พี่ไหนก็คือวิธีมาต่างพร้อมหมดเลย
<laughs>
ลากรถ <laughs> วิธีต่างแค่ดอกแบบเขาคือน้อยเลยคือเป็นน้ำเขาเลย
เอาสมือรถพ่วงคือมาได้เร็วเถอะ
มันที่ไม้มันบ่ได้เขาแล้ว
อ๋อ
เขาบ่มีทางแลนแล้วเขาหลอกเรียน
ตี
ก็เลยเหลือแต่ในเกียร์ห้องกับ
ปกติพี่ไม้เขามานำบ่
มาเขาอยู่3,000เขา300,000ตันก็แล้วฮอดบ่
บ่
เขาเลยปิดแล้ว
อ๋อเหลือแต่เขตเฮาบัดนี้
เหลือแต่เฮาแต่ว่ารถพอ
โอ้ยสมพ่อแหละได้มาเร็วเนาะ
รถเป็นผู้ทำงานบ่ขาดมือแล้วบัดนี้มานั่งทานที่รอแล้ว
ถ้ารถพ่วงเลยบัดนี้
รถพ่วงมาถามเป็นโคตร
คนอ่อยก็ตัดเอาตัดเอาได้บัดนี้ บ่ต้องมานอนค้างคืนแล้ว โอ้ แมคโครแล้วทีนี้ต้องยกเร็วๆแล้วบัดนี้ เดี๋ยวพาไปดูหน่อย โอ้ คันนี้น่าจะใส่ได้เยอะนี่เมื่อวานเห็นว่าได้40ตันครับคันนี้ โอ้ โอ้ทำไมมันโยกอย่างเงี้ย ฮะ ทำไมมันสั่นอย่างเงี้ย โอ้ ฮีโน่โปรเฟียครับหัวยื่น เอ๊จานโอได้ยกใส่แต่รถคันนั้นเลยเว้ย เหมือนเขาล็อกรถไว้ให้เลยอะ เหมือนเขาล็อกรถไว้ให้เลย ผมเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ครับ นี่อ้อยนี่นักดีนี่อันนี้ นักขนาดเลยดิ เลือหลายป่ะอ้อยอ่ะ เลือหลายป่ะ บ่ นี่นะ โอ้ อันนี้งามเลย บ่ค่อยได้นอนค้างแล้วบัดนี้เนาะ ได้นอนค้างบ่
คือนอนอยู่ครับ
คืนนะ
นอนทุกมื้อนั่นแหละ
ไม่
รถพ่วงหลายอยู่แต่ว่าเขาบ่ขึ้นให้ก็เลยนอน
อ๋อ
น่าจะมันพอดี
4 ทุ่มมาดิ
รถพ่วงแล่นเข้ามาต้องกดกันหลายๆ
ครับ แมคโครแล้วต้องยกเร็วๆแน่แมคโครนะ เร็วหน่อยเร็วหน่อย เร็ว โอ้ อย่าให้ชาวไร่อ้อยนอนเฝ้าดิ <laughs> เจอคันเดิมครับคันเดิม คันนี้นี่ฝีมือครับขึ้นได้เร็วมากเลย จะได้ก่อนจานโอตลอดครับคันนี้ คนขับฝีมือครับ โอ้อ้อยทำไมร่วงเยอะแท้ เต็มเลยวะ อ้อยร่วงเต็มเลย เมื่อวานได้แจ็คตันลุง38เองนะ มันเคยหอด40กับเขา
ผู้ใดเที่ยวนี่เลย
เอาอันนี้มันคือรถหน่อยสินี่ รถบ่
เสียบลงนี่ครับมันเป็นโค้งเสียบไปเอาไปโค้งเสียบลงเอา โค้งมันถีบมาลง
โอ้38ถือว่าหลายแล้วเนาะ คันนี้นะ โอ้ ครับ ครับ คันได้อ้อยตรงๆเนาะ นั่นนี่มันเป็นโพรงตัวนั้นน่ะนะ
ว่าเลย ได้ตันว่า200วะ
ฮะ
200ว่า
บ่ฮอดดอก100กว่าละ คันละ38
38
เออ ประมาณ180ตัน
แล้วพี่นาเขาว่าย้อนอะไรอยู่200กว่า
พี่นานะ
ได้
ลงเลยลงเลย ลงเลย เออเดี๋ยวอีกอีก เลย เสียบเลย สวย เยี่ยมเยี่ยมเอาโน้นหน่อยโน้นหน่อย
เอาอีก เดี๋ยวไป
เสียบเลยเสียบเลย โอ้ เดี๋ยว
เอานี่
พอแล้วละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเอาตัวข้างบนเอามา
เดี๋ยวผมจะเกียร์ไปข้างหลัง
36 37ได้อยู่มั้ง
เคลื่อนรถเลยป่า
ก็ เคลื่อนรถเลยได้ใส่ลูกรอ
เพราะว่าลูกเลย เดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวคนจะไป
โอ้ยทางนั้นแม้เป็นโพรงเถอะวะ ทางนี้เหมือนจานโอไม่ได้กดเลยฝั่งนี้มันกดยากหน่อยครับเนี่ย เป็นโพรงอยู่นี่ มันกดยากเพราะว่ากลัวมันโดนฝาข้างรถเขา ไป เออ เออ งาน เอ้า โอ้ผู้สาวขับรถตัวนี้ ขับเองเหรอ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
จำได้บ่
ฮะ
จำได้บ่ที่ไปจกสาอยู่หน้าให้ที่ไปมาผัวอยู่หน้าให้
บ่ ทิกเกอร์กำลังสั่งทำอยู่ครับ
หนาล้านขาโดนแล้วไม่ให้ลูกเงิน
ผู้ใดวะ
ยุเออเสียติน
ฮะ
ว่าไหนน้ำเขาเลย
ที่ไปขุดอะ เชี่ย
วิน
ขุดอยู่ไส
มึงด่าไปด้วย
อะไร
ฮะ
เออเดี๋ยวฉันคุยกับสามคนนะเดี๋ยวฉันแยกประสาทก่อน
ขุดตรงไหน
น้องหัวลิงเด้น้องปืนอ่ะที่เป็นลือปวกให้เด้กับจกสาหน่อยนั่นเด้
ตรงไหนวะ
หน้าตะกุน่ะ
จำบ่ได้แล้วโดนแล้วมั้ง
เออโดนแล้ว
โดนจนลืม
โดนจนลืม
น้องปื้อตรงไหน
หนองหัวลิงแหมตรงที่หน้าลอกกอไผ่หลายๆนั่นน่ะ
ฮะ ก็ไผ่หลายๆไหนวะ
โอ้เลี้ยวไปจำไป
มันมีได้เลย
แถวบ้านอะไร
แถวบ้านน้องปือแถวบ้านละลมอ่ะโซนหลังบ้านละลมน่ะ
ละลมนะ
ใช่
อ๋อ
โอ้ยเบอร์โทรพี่ได้โทรศัพท์หนูยังยังอยู่
ต้นโลกขนดินน่ะนะ
อืม
แม่นบ่ ทางละลมแล้วมันอยู่ซ้ายมือน่ะนะ
อืม
แม่นบ่ อ๋อไอ้สระที่มีต้น มะม่วงอะนะแม่นบ่ อ๋อ อู้นานเลยดิ
ฮะ
โดนแล้ว
โดนแล้ว
ยังนานเลย
โอ้อาเธอรู้จักเขาเหรอ
เราจะตกใจ
อ๋อ อาจารย์ไปไหนนี่อาจารย์ไปไหนครับ
เอารถเขาลาก
อ๋อ
คนนี้ขับหนึ่งสองว่างก็เลยมาเข้าเองไม่มี
อ๋อลง YouTube เหรอ
คนขับ
เอาเธอทำไมมีเฟซ
เมาเหล้าก็บ่ให้มาน้องชาย ลูกก็ไปเรียน ไม่ต้องมาเอง
งั้นเสียตีนรถเจ้าตกคลองบ่ถ้า3 วันที่แล้วเห็นลง YouTube
รถอะไร
รถแมคโครเหรอ
บอแม่นรถข่อย รถผู้อื่น
รถคนอื่นแกว่ารถคนอื่น
เออ
บอกกันว่าเธอไปติดตามที่เพจ
เหลือหลายบ่อ้อย
ของหนูเหลืออยู่ที่มหาลัย
15 ไร่
แม่น เอาตัดมาเหลือ20
15 ไร่นี่หมดเลย
ฮะ
หมดเลยบ่
มหาลัยเบิด
คือไปตัดเจ้าอื่นนำบ่
ยังไม่รู้เลยหนูจะไปเฮ็ดงานหนูขึ้นแล้ว
เฮ็ดงานอยู่ไส
หนูเฮ็ดงานอยู่จันทน์หนูขับรถนายอยู่
อ๋อ ขับรถอะไร
ขับรถ5 ประตูรถแวน5 ประตูรถตู้5 ประตู
รถอะไรเป็น5 ประตู
รถกระบะนี่แหละ
คนอะไร
ขับรถนายพานายเที่ยวพานายไปนู่นนี่นั่นเฉยๆนี่แหละ
อ๋อโอ้สบายแท้วะ
โอ้ยบ่สบายเด้อลำบากเด้อ
บ่ ขับรถแวนเนาะสบายเลยเนาะ
ขับไปตั้งแต่ กลางท่าไอ้
เอา
ลำบายเด้
คันไหนเข้าล่ะคือบ่เข้าคันไหนดูนี่ ฮะ ไอ้คันไหนเข้าโอ้คันนี้ดิ
อืม
มันแล่นไปเห็นนางหัน
แกไปสั่งนี่
สร้างให้เนี่ย สร้างอีกรอบบ่
แม่
นักได้นี่อ้อยนี่
อืม
พอ
จะไปเห็นรถเพิ่น จะเครียดให้เพิ่นปานนั้น จะเครียดให้เพิ่นปานนั้น
โอเคมาแล้วดูโอเค
เดี๋ยวเป็นการต้องอดทน ตัวรถก็อย่าตาย
ฮึบฮึบฮึบ ตัวนี้น่าจะ ได้อยู่เกือบ2 ตันครับ เฮ้ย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  อ้อยมันคือหักวะนั่นน่ะหักบ่นั่นน่ะ หักบ่ หักบ่นั่นน่ะ
หักบ่จังวะ
โอ้ไม่หักหรอกอ้อยมันโค้งกัน
บ่
ครับไม่เป็นไรมันโค้งกันได้แล้ว
อ๋อ งับปุ้งกี้แน่ลูกพี่งับปุ้งกี้แน่
ไม่เห็นไอ้ต้นวันนั้นเนี่ยผมเก็บเมื่อวานเอง หักเมื่อวานก่อนเราพลั่วเลย
งับปุ้งกี้แน่ เกือบหักได้นี่นี่ดูอ่ะ
ของฉันก็น่าจะเป็นสไตล์นี้เลย
วิดเลยวะ วิดเลยวะ ถ้าใส่3อันพอดีเลย
กลัวจะได้ซื้อสลิง
เฮ้ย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 
ไม่หักดอกไม่หักดอกมันทับหมดแล้ว
ถอยหน่อยถอยหน่อย ถอย ฟังเลย ละ
อ่ะจอยยะติป้านะขอจอย ยะติป้ายะติป้ายะ
โอ้ยรถนั่นน่ะโอ้ยคือตกสัตว์วะ
นั่นเชื่อตูเลย อัน นั่นไปนั่นมานี่ตะปุ้ยแม่บ่เก็บสลิงแม่บ่เก็บสเตย์แม่
เดี๋ยวขึ้นไปคุยกับจานโอก่อน
สวิงตรงเนี้ยเหรอ ตรงเอวสวิง
โอ้หมดไปกี่ขีดเมื่อวาน
สาม
3 ขีดวันเดียวนะ
ห้าพ่วงร้อยเกือบ200 ตันนะเมื่อวาน
เมื่อวานนะ
ก็มันยกผมว่าที่มันหมดคือหนึ่งยกสูงไงไหมบางครั้งก็หนักมันไม่ใช่เหมือนดินใช่ไหมล่ะดินไม่ถึงตันใช่ไหม ที่บางครั้งมัน ตันกว่าก็มี2 ตันก็มี
บอ อันนี้เหลือกี่ขีดเหลือ
ห้า
5 ขีด เมื่อวานเติมไป8 ขีด
ก็แป๊บเดียวมันก็ลดแล้ว
บอ
ว่าแป๊บนึงก็เหลือ7แล้ว เนี่ยหน้าเอาไปใส่ท้ายเพราะมันปลายมันสั้น
วันนี้ลดเหลือ4 ขีดเมื่อไหร่เนี่ย5 ขีด
เช้า
เมื่อเช้าบ่แต่ว่าเมื่อวานเหลือ6บ่ อ๋อ วันได้แจ็คตัน
รวมแล้ว196 ตัน
196
เมื่อยเดี๋ยว ทุกวันในนี้4-5 วันละ
นี่นะ
5 ทุ่มเที่ยงคืน5 ทุ่มเที่ยงคืน
คันนี้ได้น้อยสุดบ่ มีได้40 ตันไหม
เมื่อวาน45 คัน4 คัน
กี่คัน
ก็หมด5 คันสุดท้ายได้30 กว่าตันเอง
คันสุดท้ายได้32 ตัน
มันรถของนี่คันไหนวะ
ได้หน่อยแต่ รถมันเล็กบ่พ่วงมันเล็กบ่
ไอ้ล็อกกี้อ่ะ
อ๋อ เคลียร์เลย เดี๋ยวผมไปดูมันรั่วตรงไหนวะ โอ้ คันนั้นน่าจะได้ออกก่อนครับ มันก็ไม่รั่วเท่าไหร่ไม่มีรอยรั่วนะ นี่ เร่งเครื่องเบาๆครับ โอ้ อึ๊บ โอ้ โอ้โหอันนี้น่าจะหนักน่า หนักหนักน่าดูเลย เอ้ยเอ้ยไม่ถึงเออ อู้ ไหวไหมไหวไหม เออ2 ตันน่าจะได้ครับ ตับนี้ได้อยู่2 ตัน อ่ะหมุนเลยหมุนเลย เบาแล้วลูกพี่เบาเด้อ นี่ครับเดินเดินแค่นี้แหละครับเดินไปเดินมาแค่นี้แหละ โอ้ โอ้ โอ้เสียวเสียวเสียว หลบเด้อหลบเด้อ โอ้ โอ้ยรถมันสั้นไปหน่อยได้นี่ มันจะเหลือช่องตรงนั้นแหละนี่ อ้อยมันยาวครับ เฮ้ยเกือบพอดีว่ะ อ่านห่างนิดหน่อย ปึ๊บ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ